ครับสวัสดีอาจารย์ยอดนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่
ครับครับส
สวัสดีครับ
ะ
วัสดีครับ
ผม
คุณนิวแล้วก็คุณน้องทั้งสองท่านนะครับ
ครับผมวันนี้ก็มาขอแนวทางของอาจารย์ยอดหรือว่าลุงยอดเนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาโอ้ยย้ำคักย้ำหนาเนาะพ่อเนาะหกศูนย์เนาะ
ครับผมก็ว่างั้นแหละ
หกศูนย์หกศูนย์
หกศูนย์หกศูนย์ไม่เอาขึ้นเอาลงมั่นใจว่ายังไงต้องหกศูนย์แน่นอน
หกศูนย์คักๆเนาะพ่อเนาะ
ครับดันมาห้าศูนย์จนได้ผิดหวังกัน
อืมเห็นว่าพ่อไปซื้อลอตเตอรี่มาเยอะเลยใช่ไหมพ่อหกศูนย์เนี่ย
ครับประมาณสามใบครับก็
โอ
ไม่ไม่มีเงินหรอกเอามาสามใบหกศูนย์อย่างเดียว
้ ก็คือว่าในสูตรมันมีห้ากับหกก็ต้องมีศูนย์ถูกไหมพ่อ
ครับ ครับแต่ว่ามั่นใจว่ากำลังวันหกมันมาวันศุกร์มีหกที่ไหนได้
อืม
ก็ผิดหวังเราว่าลงแต้มเดียว
อืมครับแต่ว่าในสูตรมันมีห้าศูนย์กับหกศูนย์ถูกไหมพ่อ
ครับแต่ว่าเลขวิ่งก็เข้าให้อยู่วิ่งวิ่งแปดบนก็มาจริงๆ
อืมครับวิ่งล่างศูนย์ป่ะพ่อ
ครับ
ก็คือในในสูตรมันมีห้าศูนย์กับหกศูนย์แต่ว่าคุณพ่อเลือกจับหกศูนย์ไม่ได้เลือกจับห้าศูนย์
ครับ
อืม
ถ้าจับห้าศูนย์ก็สมหวังกันทั่วหน้าแหละ
เออครับผมไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ยขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ก็ ครับก็ต้องขออภัยแหละทุกวันนี้ เอฟ ซี ก็คงจะรู้แหละเพราะว่า
ถูก
อ่าหวยทุกวันนี้ มันรู้สึกว่าคนทำปวดหัวคนซื้อก็ย่ำแย่ละ
เออถูกยากนะพ่อเนาะ
ครับถูกยาก
อืม
ใจอยากจะให้ถูกทุกงวดสามตัวตรงๆแต่ว่ามันสู้เขาไม่ได้
เออ ครับก็คือว่าห้ามันมาทั้งบนทั้งล่างนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ
ห้าสองห้าศูนย์
ครับเขาเป็นคนออกเราเป็นคนทำเนาะ
อืมครับ
<laughs> ยังไงก็ต้อง
เออ
ถ้าบุญไม่ถึงจริงๆนี่อาจจะยากหน่อยแหละถ้า
ครับผม
ดวงไม่ไม่
ครับ
ไม่ถึงจริงๆ
สังเกตนี้เลขดังนี้ไม่ไม่มีไม่มีมาให้เห็นสักตัวเลยนะพ่อเนาะ
ครับเลขดังทุกอาจารย์ที่ว่ามาก็ไม่มีเลยดับหมดเลยเงียบหมดเลย
อืม ครับ อ่ะไม่เป็นไรพ่องั้นงวดนี้เอาใหม่นะพ่อเนาะ
ว่า ครับก็ต้องแก้มือใหม่ ก็ไม่เป็นไรครับงวดหน้ายังรออยู่ก็เอฟ
ครับ
ซี ก็ ทำใจเอาไว้ ต้องมีวันของเราสักวันหนึ่ง
ครับผม ก็คือ
อย่าไปท้ออย่าไปท้อแท้ใจ
ครับ ครับก็คืออาจารย์ยอดนี่ก็คือหลังจากที่เลขมันผิดหรือว่ามันหลุดมานี่ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะพ่อเนาะ
ครับก็พยายามไปป่าค้นหาไอ้สูตรที่ว่า
ปรับ เออ
อันไหนที่ว่ามันจะพอเข้าจะเดินตรงไหนอะไรตรงไหนก็พยายาม วิเคราะห์พยายาม
อืม
ไปป่าแบบหาไอ้ตรงไหนที่ว่าพอได้พอดีพอเข้า
ก็หาอันที่มันแม่นๆนะเนาะพ่อเนาะ
ครับพอที่ว่ามันเข้ามาแม่นๆให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภด้วยกันทุกคนนั่นแหละ
อืมครับผม
แต่ก็แต่งวดนี้ก็ไม่แน่ ก็อาจจะมีเฮแหละอาจจะไม่พลาดก็ไม่แน่
อืม ครับผมก็รู้สึกว่าจะออกอยู่กองสลากเหมือนเดิมงวดนี้
ครับ
ออกอยู่กองสลากเหมือนเดิมนะครับงวดนี้เนาะ
ครับ
นะครับแล้วหลังจากที่เลขออกมาก็คือคุณพ่อคำนวณไว้แล้วถูกไหมพ่อ
ครับคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วครับ
อืมครับ อืม มั่นใจนักหนาเนาะพ่อเนาะ หกศูนย์ หกศูนย์
ผมก็ย้ำตัวเดียวนั่นแหละหกศูนย์ตัวเดียว
เออหกศูนย์ หกศูนย์
ไม่น่าจะพลาดได้แต่ว่างวดนี้ก็ไม่ทิ้ง
หรือว่าหก
อยู่ อยู่ในสูตรอีกเหมือนเดิม
โอ้ หกศูนย์ มีอีกงวดนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับแต่อันนั้นอยู่ในสูตรด้วยแต่ฝันได้ด้วยถึงในย้ำนักหนา
หกศูนย์นั่นเหรอพ่อ
ครับแต่งวดนี้
อืม
ก็ ดูวันดูอะไรที่ว่าออกแล้ว ก็มี
ครับ
อ่าออกวันวันเสาร์นะครับงวดนี้
ออกวันเสาร์อื
ครับมีเจ็ดกับห้า
ม
กำลังวันนะครับ
อ๋ออ๋อ ในกำลังวันมี เจ็ด กับ ห้า
ครับผมก็มีเจ็ดให้มีมีเอ่อ ห้าให้แต่ไม่ไม่ได้ประกอบ หลายคู่
อืม ครับครับพ่อ
แบบว่า
อืม ก็คืออัน หก ใน ในสูตรคุณพ่อ ก็คือมันมี หกศูนย์ กับ ห้าศูนย์ แต่ว่าเราเลือกเอา ห้าศูนย์ มาลง เอ๊ย เราเลือกเอา หกศูนย์ มาลง
ครับ
มันออก ห้าศูนย์ หรือว่ามันหลุดมันดังหรือเปล่าพ่อ
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
หกศูนย์มันดังไหมพ่อ?
หกหกศูนย์นี่ก็ดังมากเหมือนกันไม่รู้มาแต่ไหน
อ๋อ
กับได้ยินเขาว่านั้นแล้วก็แปดสามเลยเขาว่าดังมาก
อ๋อ
อย่างนี้นะ
เออ
ก็เลย
มันดังหรือเปล่าเนาะ มันก็เลยออกไม่ออกนะครับ
เลขเลขดังก็เลยไม่มา
เออ เนาะ ก็มี
ทุกวันนี้นานๆจะมาทีนะถ้าเลขดัง
ส่วนใหญ่นี่เลขดังไม่ค่อยออกเนาะพ่อเนาะ
ครับไม่ค่อยออกหรอก
อืมสองแปด
โดยโดยมากมีแต่คนมองข้ามเนี่ยผ่านไปนั่นนะมันจะมาตัวนั้นแหละ
ครับ แล้วก็ สองแปด ก็ไม่ออกเนาะพ่อเนาะ
ครับสองแปดก็ไม่ออกเลย
สองแปดตรงอยู่ข้ามโคกกันเลย
ครับ
นะครับ แปดสอง เนาะ เป็น แปดห้าสอง งี้เนาะพ่อเนาะ
ครับเขาข้ามให้
อืม
ไม่ว่าจะให้มันมาตรงๆก็มันก็น่าเกลียดเกินไป
ครับผม เพราะ แปดสอง นี่ดังมากเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับแปดสองสองแปดได้ดังมากก็เลย
อืม
ให้ไปอยู่เป็นหลักร้อย
ครับ แล้วงวดนี้เป็นไงพ่อ เลขออกวันเสาร์ มี ห้า กับ เจ็ด ใช่ไหมพ่อ?
ครับมีห้ากับเจ็ดมีหกด้วย มันสามตัวนี้มัน สามตัวนี้มีสิทธิ์ แข่งกันมาแซงกันมาทุกตัว
อ๋อ
ก็เลยผมก็ว่า อ่าหกก็มีค่าเหมือนกัน
เออ
ก็เลยเอาจับให้ทั้งหกทั้งเจ็ดทั้งห้าแต่ห้านี้ให้อยู่เป็นหลักร้อย
ครับพ่อ งวดนี้เด่น เด่นบนเด่นล่างตัวไหนพ่อ?
เด่นบนหกครับ
ครับ
ก็เด่นล่างสี่ครับ
ครับผม
ก็เด่นหกเด่นเด่นเด่นเลขวิ่งนะครับวิ่งบนหกวิ่งล่างสี่
ครับ
เอาสามตัวไปเลยเนาะ
ครับผม
ครับเอาทั้งสามทั้งสองไปเลยแต่ยังไม่เน้นให้นะครับ
ครับผม
เพราะว่ารอรอใกล้ๆวันออก ครับสำหรับชุดสามตัวที่จับให้นะครับมีสองหกศูนย์
ครับ
แล้วก็ห้าหกเจ็ด
ค่ะ
อืมทับเบิลก็จัดให้คือแปดสองสอง
แปดสองสอง
ครับ
อืม
อันนี้แต่ยังไม่เน้นเน้นใกล้ๆจะออกก่อน
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ คือ สองตัวให้กลับตัวด้วยซื้อได้ทั้งบนและล่าง
อืม ครับ
ให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเลือกลอตเตอรี่เอา
ครับ
คือว่า ให้หกศูนย์หกเจ็ด
อืม ครับ
แล้วก็สองสอง
ครับ
หกหนึ่ง ครับแล้วก็เก้าสี่
เก้าสี่
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
มีแค่นั้นแหละงวดนี้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
ครับก็มี
ใน ในสูตรก็มี หกศูนย์ ใช่ไหมพ่อ
ครับในในสูตรมีหกศูนย์หกหนึ่งตัวเน้น
มันยัง มันยังอยู่ใช่ไหมพ่อ หกศูนย์
ยังอยู่ครับแต่ว่า ถ้ามาเจ็ดก็จะเป็นหกเจ็ด
อืม
ถ้าห้ามาก็จะเป็นเป็นหลักร้อยยัง
ครับผม
อย่างงวดที่แล้วผมก็ ให้วิ่งแปด
ครับ
แปดบนก็ทำไม่บนก็ล่างก็
อืม
แต่อยู่ก็ แต่ไม่ไม่ได้บอกว่าอยู่หลักไหนแต่ว่าก็มา
เออ ครับ แต่ว่ามัน มันมาบนนะพ่อเนาะเป็นเลขวิ่ง
ขับมาบน
อืม
ครับก็ งวดนี้ก็ มีให้แค่นี้แหละคือว่า
ครับผม
จะให้เยอะไปก็ว่าเยอะไปแล้วแต่ เอฟ ซี จะไปพิจารณาดู
ครับ ก็คือพ่อนี่พยายามให้เลขมันน้อย ๆ ถูกไหมพ่อ?
ครับพยายาม ให้เลขเลขมันลดเหลืออยู่น้อยๆเพราะว่าเห็นใจ
เออ
เอฟ ซี บางท่านก็งบน้อย
เออ ครับ
ครับบางท่านก็งบเยอะก็ดีไปอย่างหนึ่งแต่งบน้อยก็อยากจะเอาก็มันเอาไม่ได้คือมันเยอะไป
แต่ว่า ครับ ครับผม แต่ก็จะเอาเม็ดเดียวให้มันถูกเลยมันก็ยากนะพ่อเนาะ
ครับมันก็ยากเหมือนกัน
เออครับ
ผมก็บอก เอฟ ซี บางท่านถามว่า อยากได้เม็ดเดียวผมว่าเม็ดเดียวนี่บอกได้ถ้าออกเสร็จแล้วถ้าก่อนออกนะบอกไม่ถูกแน่นอน
อืมครับ
ไม่มีใครบอกถูกหรอก
ครับ แต่แต่ว่าเลขที่พ่อให้มาทุกวันนี้นี่มันก็น้อยกว่าเมื่อก่อนนะพ่อ
ก็ ครับน้อยกว่า
เนาะเพราะว่ามันก็มีเลข สาม ตัวเนี่ย
ครับสามหาง
สามตัวสาม หาง แล้วก็ สอง ตัวอีก สอง หาง
ครับ
นะครับ
สอง ครับสองสามสี่ห้าห้าหางแต่ว่าก็
ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปพิจารณาเอานะครับ
ครับ
ลองตัดดูนะครับ
แต่วันนั้นก็จะมีตัวเน้นให้
อืมครับ
ตัวสำคัญ
ครับผม แล้วตัดออกอีกได้ไหมพ่อ ในสูตรที่ให้มาแต่เนี้ยครับ
ก็ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะถ้า ไม่ซื้อทั้งหมดซื้อเลือกซื้อก็ได้
อื
ครับแต่ผมจะให้ไปดูเอาว่า
ม
ก็ถ้าจะตัดก็ยังเสียดายอยู่รักพี่เสียดายน้องเพราะว่ามัน
อืมถ้าตัดออกก็ไม่ได้นะพ่อเนาะ
ขับตัดออกไม่ได้เพราะมันอยู่ในสูตรทั้งหมด
อืม ครับ
บางทีก็มาตัวตัดก็เสียดายอีก
อืม เออ สมมุติเราไปตัดออกแล้วมันออกมาตรง ๆ งี้นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละก็ให้ไปตามสูตรอย่างนั้นแหละก็ก็คงไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ครับ ครับพ่อ อืม หกสี่ เนาะ เลขวิ่ง เลขบน หก เลขล่าง สี่
ครับ
นะครับ อืม แล้วคิดว่าเปอร์เซ็นต์เลขออกวันเสาร์เนาะพ่อ ใช่ไหมพ่อ งวดนี้เลขออกวันเสาร์ เบิ้ลไหมพ่อมันจะเบิ้ลไหมพ่อ?
ครับครับ เบิ้ลนี่ถ้าเบิ้ลจะเป็นสองสอง
มีเบิ้ลอื่นไหมพ่อนอกจาก สองสอง
ครับตามตามสูตรถ้าเบิ้ลมีสองสองถ้าไม่สองสองก็ห้าห้า
อืม
ครับมีอย่างนั้นแหละแต่ผมไม่ไม่ไม่ได้ลงให้
ไม่สองสอง ครับผม
ห้าห้า
อืม ก็คือในสูตรมันมี ถ้าเบิ้ลก็มี สองสอง กับ ห้าห้าแต่ว่าเราเลือกลง
ครับ
แปดสองสอง นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
มีมีแค่นั้นเลยครับ
ครับ สองสอง
อืม มี มีตัวไหนบ้างนะคะพ่อ สาม ตัว
สามตัว สามตัวก็มีสองหกศูนย์ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ห้าหกเจ็ด
ครับ
ครับ แล้วก็แปดสองสองสามตัวให้สามหาง
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่เน้นว่าตัวไหนตัวหนึ่ง
ค่ะ
อืมครับครับพ่อ
อืม แล้วก็ส่วนสองตัวก็หกศูนย์หกเจ็ด
ครับ
แล้วก็สองสองหกหนึ่ง
ค่ะ
อืม ครับ
ครับ แล้วก็เก้าสี่
ครับ
ครับก็มีมีแค่นั้นแหละครับ คือว่าวันนั้นจะเน้นให้วันสุดท้าย
ครับ
โค้งสุดท้าย เพื่อว่าอาจจะมีความฝันเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งก็จะไม่แน่พร้อมไปเลย
ค่ะ อืมตอนนี้ยังไม่ฝันใช่ไหมคะ?
อืมครับ
ครับยังไม่ฝันครับ แต่ฝันชุดต่อไปนี่จะเอาขึ้นลงให้
ครับ
ครับ เพราะว่ามันมีบทเรียนแล้วเราต้องจำ
ก็ อ
อื
ื
มก็ความฝันพ่อ
ม แล้วก็มั่น
หกศูนย์ บ่
ครับ
อืม หกศูนย์
หกศูนย์เนาะ
มันก็อืม
มันลง
ครับ
ห้าศูนย์ นะ
มัน
นั่นแหละ
คะ
เป็น อืม
ได้ยินตายายบอกว่าพูดกันว่าหกศูนย์
เออ
เออหกหกศูนย์ผมก็ว่ามั่นใจอยู่มากที่สุดเลยว่าในใจว่า
อืม เขาบอกผีบอกหนคนบอกขึ้นหรือเปล่าพ่อ
อืม
ครับอาจจะเป็น
มันก็ลงตัวหนึ่ง ห้าศูนย์ นี่
อ่าคุณพ่อไปขึ้นอยู่
ครับ
แต่ว่าหั้นบ่ได้ลง หกเจ็ด
เออ
อืม
ศูนย์
เออ
เออ
แต่ว่าไม่ได้ลง หกห้าศูนย์
เจ็ด
จั่งซี้เนาะ
เจ็ดหกศูนย์เรื่องมันทีนี้
เออ
อืม
ดันไปดันมาลง
บ่ได้ลง
ไม่นึกว่ามันเราเดินข้างล่างเนาะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยนึกว่าแต่มันไม่มาอย่างนั้นพอมา
เขาบอกผีบอกหนคนบอกขึ้นเด้พ่อ
ครับโอ้เสียดาย
เออ เราไม่ได้เอาลงเนาะ เราเอาขึ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ ก็เอาขึ้นหลักร้อยตัวเดียวครับ
อืม
ถ้าเอาขึ้นเอาลงก็โอ้โหคงจะได้รับกันทั่วหน้าแหละ
อืม ครับ แล้ว อั่น เรื่องมีดชะนาค ก็คืองวดก่อนนี้เราไม่ได้แกว่งนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็เลยว่างวดนี้ เอฟ ซี นี่คิดเห็นว่าไง ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละแล้วก็
ความจริงจะแกว่งอยู่
ครับจะแปลงให้
ครับ ครับผม
แล้วก็บอกทางคุณนิวและคุณน้องถ้ายังไงก็ ให้แปลงก็จะแปลงให้
จะได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ ไม่ต่อไปก็จะไม่ทำแบบว่าแปลงเองเขาจะอาจจะไม่เชื่อ
ครับ
เขาแปลงให้เขาดูกันทั่วโลกแล้วว่า มันแปลงจริงเดินจริง
ครับผม
ตัวไหนตัวไหน
ครับผม ครับ
เขาจะได้รู้
ก็ ครับ ก็มี เอฟ ซี เขาคอมเมนต์กันอยู่นะพ่อว่า อั่น จะไปถ่ายมีดชะนาควันไหน ก็คืองวดก่อนเราไม่ได้ถ่ายนะพ่อเนาะ
ครับ
เราได้เลขฝัน แล้วก็เราได้เลขลับ อย่างงี้นะพ่อเนาะ
ครับ
เราไม่ได้เลข
แต่
ไม่ได้เลขแกว่งนะครับ
ครับแต่เลขลับก็เกือบเหมือนกันนะให้ห้าสามออกห้าสอง
เออ หวิดไปหวิดมานะพ่อเนาะ
ครับ
ให้ห้าสาม
ห้าสามเม็ดเดียวนะคะ
เออ ให้ห้าสาม เม็ดเดียวออกห้าสอง
ครับ นั่นแหละ แล้วผมก็บอกว่าถ้าเอาหลักร้อยใส่ก็เอาห้าเอาศูนย์ไปใส่ พอดีถ้า
ครับ
เอฟ ซี เอาไปใส่กลับตัวก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยก็ได้ได้ล่างเนี่ย
อืมครับ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะแต่ว่า
ครับ
อืม
เสียดายไม่ได้เขียนลงนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือคุณพ่อบอกอยู่เอา ศูนย์ ไปใส่เป็น ศูนย์ห้าสาม งี้นะพ่อเนาะ
ครับ ถ้ากลับไปก็ อ่าแยกตัวซื้อก็เข้าแน่นอน
อืมครับเลขลับพ่อมันเม็ดเดียวด้วยพ่อแต่ว่าเสียดายเราก็ลงไปแต่ห้าสามตัวเดียวนะครับ
ครับนั่นแหละ ครับ ครับ
อ่าไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมงวดนี้เราลุ้นกันใหม่
ครับลุ้นกันใหม่รอดูวันที่สิบหกสิงหานี่ก็ก็คงจะมาให้เห็นหน้าอย่างแน่นอนแหละไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งจนได้
ครับผม ครับ
แต่ เอฟ ซี บางท่านก็ชอบตัววิ่งขอแต่ตัววิ่งก็ก็ไม่ผิดหวังเท่าไหร่ก็ได้ทุกงวดแหละ
อืม ครับโอ้แต่ว่าเลขพ่อนี่หวิดไปหวิดมาทั้งสามตัวทั้งสองตัวนี่หลายงวดเลยนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละผมก็เสียดายแบบว่าเสียดายไม่ลืมอย่างนี้เถอะ
อืมหวิดอย่างละแต้มอย่างละแต้มอย่างงี้นะพ่อเนาะ
นั่นแหละ ครับถ้าผิดไกลผมไม่เสียใจหรอก <laughs> ออกซื้ออ่าหกศูนย์ให้หกศูนย์ออกห้าศูนย์โอ้มันเสียดาย
อืม ครับอืมหวิดอย่างละแต้มเนาะ
ครับอย่างละแต้ม
ให้ห้าสามออกห้าสองให้หกศูนย์ออกศูนย์ห้าศูนย์อืมนะครับแล้วเจ้าของเลขลับเขาว่ายังไงบ้างพ่องวดนี้
ครับนั่นแหละทั้งบนทั้งล่างเลย เขาเขายังไม่ติดต่อมาเลยเขาดูก่อน
เขา เขาเขาถูกไหมครับที่ว่าคุณพ่อให้อันศูนย์ห้าสามเนี่ย
คือคือ
เขาได้ไปตัดซื้อไหมพ่อ
เขาไม่ได้ตัดซื้อให้เหมือนกันเลย
อ๋อแต่คุณพ่อพูดว่าถ้าอยากได้สามตัวให้เอาศูนย์ใส่อย่างงี้นะพ่อเนาะ
ครับ
เออ
ก็เลยเขาก็เจ้าของเขาก็ว่าอย่างนั้นเลยเอาตามที่ผมพูดแหละ
เออๆครับผม
ทีนี้มันก็มาก็ไม่สมหวังอยู่เหมือนเดิม
ครับผมอ๋อไม่เป็นไรงวดนี้เดี๋ยวตามใหม่นะพ่อเนาะเลขลับ
ครับ
นะครับเพราะว่าเลขมันไม่หลายตัวมันก็โอเคอยู่นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละมันก็น่าติดตามอยู่
เออเลขมันตัวเดียว
ถ้า ขับตัวเดียวถ้าถูกก็คุ้ม
ครับ
ถ้าไม่ถูกก็มันก็ไม่เสียเยอะตัวเดียว
ครับผมนั่นแหละที่ เอฟ ซี ต้องการตัวเดียวเด็ดๆไปเลยก็เลขลับนี่นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละเลขลับนะเดี๋ยวต้องมีให้อีกงวดนี้
เออ ครับ
เอฟ ซี รอติดตามกดไลค์กดแชร์รอดูเพราะว่ายังไงก็ต้องได้มาแน่นอน
ครับผม
ตัวเดียวก็น่าสนใจอยู่
ครับก็คืองวดนี้อาจจะลงเป็นเลขลับแล้วก็มีดสนากนะพ่อเนาะในรอบต่อๆไป
ครับอย่างนั้นแหละครับแต่ส่วนคำนวณก็ให้แค่นี้แหละครับ
ครับ
<coughs> ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มียกเลิก เอฟ ซี มั่นใจได้เลย
ครับผม
ผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงหรือว่าตลบหน้าตลบหลังให้แล้วให้เลย
ครับก็คือคุณพ่อให้ตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะพ่อเนาะ <chuckles>
ครับซื้อตัวนั้นแหละแล้วก็ได้ว่าแหละพูดจริงให้จริงแต่ว่าไอ้เรื่องผิดถูกนี้เราก็ไม่รู้ให้ด้วยความเต็มใจ
อืม ครับก็คือ ครับก็คือถ้า
แล้วก็
เอฟ ซี ผิดคุณพ่อก็ผิดเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับผมก็ผิดเหมือนกัน
<chuckles> หลุดเหมือนกัน
ถ้าผมถูกเอฟ ซี ก็ถูก
เออครับ
แต่ผมไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่างบไม่มี
อืมก็คือซื้อแค่หกศูนย์เมื่อกี้นะพ่อเนาะ
ครับซื้อแต่แค่หกศูนย์เมื่อกี้สามใบก็ไม่เข้าเสียดาย
เออครับถ้าถูกนี้ได้ตั้งหกพันนะพ่อเนาะ
ครับ
ใบละสองพันหกพัน
ครับ
ครับ
แล้วก็เลขหน้าก็ผิดแต้มเดียวด้วย
เออ
ของผมเลขหน้าหนึ่งสี่สามของเขาออกหนึ่งสี่สองโอ้วุดวิดทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อืม ครับผม
ก็น่าเสียดาย
ครับครับไปยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์ยอดมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์ยอดนะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ